สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับปู่ล่อหาแก้วสารพัดนึกครับ ปู่ล่อห้าแก้วสารพัดนึกครับ เอฟ ซี เนาะ งวดนี้สิให้รวยเด้อครับ เอฟ ซี ปู่นี่เพิ่นได้นั่งสมาธิครับนั่งสมาธิ ขอเอาโชคเอาลาภกับภูมิเจ้าที่เจ้าทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นผู้เฒ่า เสียงมีพลัง ร่างใหญ่สูงดำครับ เอฟ ซี นั่งสมาธิหูยินเสียงครับเสียงนี่มีพลังทรงอำนาจมากว่าซั่นครับ ให้เลขครับเพิ่นมาบอกเลขแล้วครับเนาะแต่เพิ่นให้เป็นเลขปริศนาเด้อครับ เอฟ ซี เป็นเลขปริศนาคันถ้าแปลถูกนี่คันถ้าแปลเป็นนี่ถูกโลดทันทีครับ เอฟ ซี ต้องไปฟังจากปาก ปู่ล่อหาแก้วสารพัดนึกครับปู่ล่อห้าแก้วสารพัดนึกของเฮาครับว่า ภูมิเจ้าที่เจ้าทางนี่มาให้เลขปริศนางวดนี่สิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ แต่ที่สำคัญมีสามตัวเด็ดๆปู่บอกมาแล้วครับไปรับชมกับปู่ครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทง สิโทรสัมภาษณ์เนาะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำไปเด้อครับไปถามปู่ล่อหาแก้วสารพัดนึกกันครับว่าเจ้าที่นี่มาบอกตัวใดครับ
เออ
กราบนมัสการครับปู่กราบนมัสการครับ
อ่า อ่าไปเนาะ
ครับผมปู่ล่อหาเนาะครับเนาะปู่อันทำพิธีเอาหรอบ่ครับผมบ่าวแอมครับ
เอาว่าปูล่อหาเกี่ยวสารพัดนึกเด้อ
ปู่ล่อห้าแก้วสารพัดนึก
เออแมน
ครับผมปู่
อ่า คืออย่างที่เพิ่นให้มาแล้ว แต่ว่าทำพิธีนี่เดี๋ยวเขาล่อเขาเหรียญเอาเหรียญใหม่อันนี้เป็นเลขเลขอ่าเจ้าที่เจ้าทาง
โอ้
วันนี้มีเออ
เป็นภูมิเจ้าที่เจ้าทางเป็นความฝันบ่ครับหรือขอเอาน้ำเพิ่น
แมน แมนแมนก็นั่ง สมาธิขอเอานี่ละ
โอ้นั่งสมาธิขอเอาเนาะครับปู่
แมนแมนนั่งสมาธิขอแล้วก็รับไปก็นิมิตขึ้นมาเพิ่นก็นิมิตมาให้ เพิ่นเอาตั้งพร้อมแล้วบ่
ครับ พร้อมครับปู่
เอากับผู้ใดมีโชคมีลาภบุญบุญตรงกัน อันเรียกว่าคิดตรงกันสมาธิตรงกันอ่าคือว่ามีบุญสัมพันธ์กันก็สิได้นำเนาะ
ครับ
เออ เพิ่นให้มาเป็นปริศนาธรรมเด้อ
ครับ
เป็น อ่าจดพร้อมจดแล้วบ่
พร้อมจดครับปู่
เออเป็น สหจ
สหจ
เออแปลว่าจังได ขอแอนว่า
เฮ้ เพิ่นให้เป็นตัวย่ออักษรมาแนวนี่
แม่นแม่นสหจเลย
สี่ห้าสี่ห้าเจ็ดบ่ครับ
ก็สิเป็นประมาณนั้นตัว <laughs> คิดว่า
ประมาณเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับ อยากให้ปู่นะครับแปลให้เลยครับปู่
สหจจริงคือจังเจ้าแปลตัว
ฮะ
ก็คือบ่าวแอมแปลตัว
โอ้คือบ่าวแอมแปล
แม่นสหจ
สี่
เพิ่นตัดนี่เพิ่นก็สิบอกนะครับเนี่ยบอกว่า
ห้า
ให้เป็นอักษรแบบนี้อักษรไทยครับว่า
ครับ
มันว่าสหจมันว่าสิสอเสือหอหีบสอเสือหอหีบแล้วก็จอจาน
สอเสือหอหีบจอจานแต่สี่ห้านี่มันออกอะไรเด้เนาะครับ
ฮะ
แต่สี่ห้า
อะไรบอก
ออกแล้วเด้ครับปู่
สหจมันบอก
เฮาสิเอาสามบ่ซั่น
หอหอแม่นหอนี่มันเป็นหกก็ได้หอนี่
เออหกก็ได้ครับ
แม่น
อุ้ยงงเลยแล้วครับบาดนี้งงเลยแล้วครับ
สหจตัวหน้าแล้วมันจะเป็นสองก็ได้
สองก็ได้สามก็ได้
แต่เขาก็จะแปลแม่นแล้วก็จะแล้วเขาก็จะแปล
โอ้ครับ
สอมันมันเป็นมันมันเป็นสี่ก็ได้เป็นสองก็ได้แล้วเขาก็จะแปล
ครับ เป็นสามก็ได้ครับ
สามก็ได้
บ่สามบ่ได้บ่ครับ
มันได้แต่สองแล้วก็สี่เท่านั้น
โอ้สะสามนี่ตัดออกเลยเนาะครับเนาะ
แม่นสามบ่ได้หรอก
อืมครับครับครับ
มันจะเป็นสหจสตอักษรสอมันก็เป็นบ่สองกับสี่มันในหอเนี่ยมันบ่เป็นหกก็เป็นห้าเท่านั้น
ครับ
จอก็เป็นก็เป็นตัวเดียวนี่แหละแต่ว่าเป็นจอคือตัวอย่างกันเออ
สองหกเจ็ด
มีมีตอนตัวเดียวเท่านั้นแม่น
สองหกเจ็ดหรือว่าสี่ห้าเจ็ดบ่ครับปู่
หกแม่นได้คือกันแล้วก็หรือเป็นหกก็ได้ตรงกลาง
ครับหรือว่าสิเป็นสองห้าเจ็ดก็ได้เนาะครับสวยงาม
แม่นสองห้าเจ็ดหรือว่าหรือว่าสี่ห้าเจ็ดหรือว่าสี่หกเจ็ดก็ได้หรือว่าสองหกเจ็ดก็ได้มีเท่านั้นแหละมีแค่สองตัวกู
ครับ ครับ
เพิ่นว่าสหจเพิ่นว่าสิ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะครับเจ้าที่นี่ครับเพิ่นมาบอกนี่
ที่มาบอกนี่บ่
ครับ
เพิ่นบ่ได้บอกว่าเป็นเสียงเสียงไผแต่ว่าเสียงนี่มีอำนาจขนาด
อุ้ยเสียงมีอำนาจเลยเนาะครับเนาะ
เสียงมีอำนาจครับสิเป็นเทพภูมิไป
ครับ โอ้เทพภูมิ
เสียงมีอำนาจเพิ่นเพิ่นบอกว่าคันอยากได้โชคอ่าก็ให้อักษรไปอักษรไทยไปเพิ่นว่าจั่งซี้
อืมครับครับครับ
แต่อยากได้โชคเออเพิ่นว่าแปลได้ก็คือได้เพิ่นว่าจั่งซี้
สหจ ครับ
สหจปู่ก็เลยว่าสหจมันก็ต้องเป็นสองห้าเจ็ดมันแล้วก็เป็นมันก็ต้องเป็นสี่หกเจ็ดหอนี่มันเป็นหกก็ได้เป็นห้าก็ได้
ครับ
ตัวที่หลังนี่คือคือเป็นเจ็ดตัวเดียวเท่านั้น
ข้างหลังนี่ต้องเป็นเจ็ด
เพียงแต่ว่าสองสองตัวแม่นแต่ว่าสองตัวหลักน้อยหลักสิบเท่านั้นเช่น
ครับ
บ่แม่นบ่บ่แอมบ่คือกันกับปู่บ่
ว่าคือกันครับปู่แม่นอยู่ครับ
เออมีเท่านั้นมีเท่านั้นล่ะมันบอก
สหจ
แม่น
ครับ
เพิ่นว่าเปลี่ยนได้ก็คือได้เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับแปลได้ก็ถูกเลย
เพิ่นว่าอักษรเลยแม่นอักษรง่ายๆเพิ่นว่าอักษรไทยเพิ่นว่า
ครับ ครับ
เพิ่นให้มาแล้วเพิ่นบอกซี้
อืม ครับ เอาเอา
บ่าวแอมไปเฮ็ดมานี่คือกันบ่คือก็คือของของปู่บ่
คือกันครับ
เคยมีบ่
นี่นี่ล่ะครับก็สิเอาตามปู่ว่านี่ล่ะครับ
เคยเคยมีบ่แบบนี้
เนาะครับ บ่มีครับบ่มีครับ แบบนี้
เออไอ้ก็ว่าแปลกอยู่ว่าเพิ่นว่า
<laughs> โอ้ย
ให้ให้เป็นตัวนี้เลยเพิ่นว่าอักษรไทยเลยเพิ่นว่า
แต่แต่ปู่มักแฮงๆนี่ตัวไหนครับ ปู่
มักแห้งๆมักสี่หกเจ็ดมักแห้งๆสหจ
มักแฮง มักมักสี่หกเจ็ดบ่ครับ
แม่น
สี่หกเจ็ด
มักแห้งๆมักสี่หกเจ็ด
ครับเดี๋ยว
สี่เจ็ดสี่เจ็ดหกสี่เป็นจั่งซั้นครับ
สี่หกเจ็ด เดี๋ยวผมสิจดให้ เอฟ ซี บ่ก่อน
เออ
สี่หก
มักแห้งก็คือสี่หกเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกสี่
เจ็ด ครับผม กับหกสี่เนาะครับปู่เนาะ
ก็อยู่ งานก็อยู่ในนั้นล่ะ
หกสี่เอาเดี๋ยวผมสิเขียนสี่หกเจ็ดกับหกสี่ไว้ให้ เอฟ ซี เพิ่นแคปหน้าจอครับ
เออ
แล้วก็
เออ
คันถ้า เอฟ ซี เพิ่นมักตัวใดก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นแปลเอาเนาะครับ
แม่นอยู่ในนั้นล่ะ
ครับ
แต่ก็จังให้เพิ่นมาโชคหมานก็จังมาทำบุญนำ
สี่ เออแต่ ครับ
อ่าอยู่นำอาจารย์เด้อ
แต่สี่ ครับสี่หกเจ็ดนี่สวยงามเด้ครับปู่เนาะสวยงามครับ
เออ งามอยู่
สี่หกนี่ผมมักแฮงนี่หกสี่สี่หกนี่ครับ
เออ เออสหจก็ยังว่า
ครับสหจ
เออ
ครับมาที่นี่ครับ
เออ
ปูอันเหรียญถึงปานใดล่ะครับสิเฮ็ดเอาเหรียญอีกครับ
เดี๋ยวก็จะเอามาอยู่ประมาณวันเสาร์นี่ล่ะ
โอ้วันเสาร์ครับปู่
ว่าสิเฮ็ดแม่น
ครับครับครับ
แต่ว่าอันเอาภูมิไปก่อน
ครับเอาภูมิไปก่อนเนาะครับปู่อุสาธุสาธุครับ
แต่ว่าใครมีโชคมีดวงก็สิได้นำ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 ปู่นี่ล่ะเพิ่นว่า
ครับอุสาธุครับปู่
แปลได้แปลได้แปลได้ก็ได้เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะมันก็บ่ได้เว้าไปมันภูมิเพิ่นว่าให้อักษรไทยไปเลยเพิ่นว่า
เนาะครับ มันก็ ก็เป็นเลขบ่หลายหางเนาะครับปู่
ในหั้นล่ะ เออ
ครับ
เอาผู้ใดโชคมาก็จั่งเอาเบอร์โทรให้เขามาทำบุญกับอันอาจารย์เด้อบ่าวแอมกับปู่เด้อ
ครับครับ ครับได้ครับอาจารย์ครับครับปู่ครับ
เออ
สาธุสาธุครับ
เอาล่ะเนาะ
ครับกราบลาครับปู่กราบลาครับ ครับสาธุครับผม เอฟ ซี ครับผมสิว่าแนวใดล่ะเนาะครับเนาะให้แปรซอยบ่าวแอมเราทงเด้อครับเนาะให้มีโชคใหญ่นำกันครับสหจครับ แต่ปู่เพิ่นเน้นให้แล้วล่ะครับ ตัวเลขของเพิ่นเนาะครับเนาะตัวเลขของปู่ของเฮาครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เนาะก็ลองแคปหน้าจอไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ ปู่แปลให้ครับ เอฟ ซี สี่หกเจ็ด สี่หกเจ็ด ครับ เอฟ ซี เลขสองตัวนี้หกสี่สี่หกเนาะครับกลับกันนำจักหน่อยครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับปู่ล่อหาแก้วสารพัดนึกครับ เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะคันถ่าย เอฟ ซี มักตัวใดก็ลองคอมเมนต์มาบอกบ่าวแอมพร้อมทีมงานนำเด้อครับ เอฟ ซี เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำครับ สี่หกเจ็ด ครับ เอฟ ซี หรือว่าหกเจ็ดเจ็ดหกก็ได้ตัดเลนอยู่ในนี้ละครับหมุนเอาครับ เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้อง ไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ